ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเล่าให้ฟังจริงก็คือที่ผ่านมา สอง ปีนะครับเราก็มีการปรับค่อนข้างเยอะมากนะคือช่วงแรกๆเนี่ยอย่างตัวผมเองนะตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนใช่ไหมครับก็เราก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนเนี่ยนะมันควรจะออกแบบเป็นแบบไหนนะครับซึ่งตอนแรกๆเนี่ยเราก็ ใช้โมเดลคล้ายๆกับที่ประเทศจีนนะครับมาใช้ที่ประเทศไทยปรากฏว่าอาจจะไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับหรือว่าอาจจะไม่ค่อยถูก ถูกจริตนะต้องเรียกว่าถูกจริต คนในประเทศไทยมากนักนะครับก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาจนถึงเนี่ยถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเราคิดว่ามันค่อนข้างจะลงตัวมากที่สุดแล้วนะครับที่บอกว่าลงตัวเนี่ยเพราะว่าอะไรนะการบอกต่อเนี่ยมันต้องมีผลตอบแทนให้กับคนบอกต่อทันทีถูกไหมฮะ ก็คือถ้าเกิดเข้ามาเลือกสินค้าใน moomall แล้วมีการแชร์บอกต่อออกไปเนี่ยนะครับโดยผ่าน ฟีเจอร์หนึ่งของเราที่เป็น sales page นะครับคนที่บอกต่อออกไปหรือส่งแชร์ sales page ออกไปเนี่ยก็จะได้เหมือนกับเป็นกำไรค้าปลีกตรงนั้นมาเลยนะครับซึ่งตรงส่วนนี้เราเรียกว่าเป็น cashback sales page นะครับ